ออกไอ้จุดหม่องใดล่ะก็บอกมาตัว
อ๋อ
ไปออกอยู่
เลขท้ายสองโต้สามโต้ครับ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตหรือไหม
รางวัลที่หนึ่ง
ก็บอกมาจังสั่น
ก็เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัว
สองโต้ครับ
สองตัวล่างสองตัวบนสามตัว
สาม
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยปูเอ้ย
แม่นๆเด้อปูเด้ออย่าอายเขาเด้อปูเด้อ
เอาเข่งๆเลย
ให้แม่นๆจังได้กินต้มไก่ใส่ขาอ่อน
อืม
มีการแนมหนาอีกนะ
ต้มไก่ใส่ขาอ่อนๆเลยบ่
ๆอืม
อืม
<laughs>
มันแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่
แม่นตัวเนาะค่ะมันถือ
บ่แม่นได้ก็เสียบ่ได้ก็เสีย
เอาให้ลองจักงวดมึงปูถ้ามันเสียก็บ่ต้องให้เด้อฮะนี่
ตรงตรงๆสามตัวเลยนะปู
ขนมเทียนครับผม ขนมเทียนครับ
เบิ่งจักคำเพราะมันมีแห้งแขวเบิ่งก่อนนะ
บ่ได้สิมีแห้งท้อง
แชร์กันไปแชร์กันไปเลย
เมื่อกี้ตาจันหรือตาซีขึ้นมา
มื้อนี่คืนเดือนมืดหรือคืนเดือนหงายเพิ่นว่า
เดือน
ฟ้าใสใจปอง
เดือนมืดเดือนหงาย
คน เสน่ห์ยกย่องสู่เจ้าสิอยู่เย็น
ครับ
หันสุกเหลือกำ <coughs> เงินคำให้มันได้ลีเบิง
ครับ
บ่แต่ว่าเศร้าหรือแรงนั่นกสินสร้างให้แม่ให้แม่นมีเด้ออย่าให้ขาดถงขาดไทยเด้อหน่อยเด้อ
ครับ
สาธุ
กำแพงดีนั่นมันมีไว้ให้สร้างหนทางดีเพิ่นมีไว้ให้ย่างเด้อคอนคอนแล้วก็ยังแซวเสียงเจ้าน่ะแม่นมาหา
ครับ
พญาตากระเดือดฮ้อน ว่าไผมาเว้ากันเสียงจอจอแจแจเว้าไปเว้ามากะเถียงกันว่าเลขนั่นเลขนี่
ครับ
เถียงกันอีหยังตาก็เลยว่าทันแล้วเถียงกันเรื่องอีหยังสูหน่อย
เสียงสวรรค์มากละ
หมูเจ้าเถียงกันย้อนอีหยังคอยกะมีกะมีกะต่อคอยนี่แล้วสิเว้าสู่เจ้าฟังเพิ่นว่าไก่บักโจรขันกิโกโกกอยู่ตีสี่หันว่า ของดีมือนี่สิไปยี่ส้นอยู่หมองไหนน้อหน่อยเนาะหาพ่อบ่น้อแจเฮือนเลย
อืมเออแน่นอนตา
ปูลุกล่ะ เสียงสวรรค์
โอ้ยมือนี่ได้ยืดเส้นยืดสายเด้อลูกหลานเอ้ย
ครับผม
มาแล้ว
ปู่มาแล้วปู่
มาเป็นเสียงสวรรค์อีกแล้วมื้อนี้ มันสิแม่นบ่ละน้อย
เอาให้มันแม่นเด้อปู่เด้อ
มันสิแม่นบ่ละน้อย คือมาทุกข์ยากหายเทื่อละน้อย
โอ้ย ถูกแล้วเนาะ จะไปนางดันโดดมาหาปู่หาย่า
ทุกข์จะได้แก่
ผู้นั่งนั่งนี่ก็บ่มีคือเจ้านั่นล่ะน้อย
ขายแน่ปู่เอ้ย
ขอสามตัวตรงๆ ไม่ต้องกลับก็ได้
ก็สามตัวตรง
ๆ ครับ สามตัวตรงๆ ครับๆ
สามตัวตรง
ครับผม
ตรงนี่เพิ่นก็หมายความว่าทหารกล้าแห่งนักรบ
ยืน
ตบออกซ้าย ว่ายออกขวา
ครับ
ถอยหน้าหนึ่ง
ครับ
เดินหน้าหนึ่ง อริยะเมตไตรมหายาน มันก็งามดังจันแจ่มตัวละน้อยเอ้ย บ่ได้มันก็อายเขาได้ละน้อย
ครับ
หันบ่ได้มันอายเพิ่นได้น้อย
อายแล้วเนาะ คันบ่ได้ คันบ่ได้ติ
เออ
คนนำหน้าถือตา ซาลือไปไกล
ไปลือไปไกลๆ ดังไกลๆ
เอาปองเดียวฮู้เดียว
ครับ
น้ำไหลล้นอ่าง น้ำไหลผ่านบ้านผ่านเมือง เสือเหลืองสิไปง่อยถ่า เทวดาสิอุ้มส่ง ตกสมประสงค์ดังเจ้า สิเฝ้าแต่บ้านอยู่แต่เฮือนมันก็บ่แม่นแล้ว ต้องออกโฮงนำเพิ่นละล่ะมื้อนี้
ขอบคุณครับ
เสือย่างนี่
เสือย่าง
เสือย่างได้หน่อย
ครับ
ย่างไป
ระวัง ระวังเหยียบผมเด้อปู่ โอ้ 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 โอ้
เสือย่างเลยนี่
โอ้ เสือย่าง
เสือย่าง
นี่ เบิ่งเสือย่างนี่ตีนหยุ่ม
เสือย่างเด้อ เอฟซี
เสือย่าง
เดี๋ยวตกอกตกใจ
เดี๋ยวว่าเลี้ยวหลังอะ โอ้ ระวังนะคุณเด้อ เสือเหยียบเด้อ
เสือเหลืองเจ้าเป็นพญานั่น เสือเหลืองป่า
พระบอกครับ เสือเหลือง
หันเป็นดงอยู่ถ้ำนี้ หมู่เจ้าสินอนลี้อยู่บ่เป็น ขอให้เป็นดังฟ้าประทานบุญให้สูงส่ง ให้เปรียบเสมือนสวรรคาลัย ส่งอินทร์พรหมมาซอยเจ้า อย่าได้สุข อย่าได้ทุกข์ ขอให้เจ้าเป็นสวรรค์แห่งมั่งมีเด้อ น้อยเอ้ย
สาธุครับ
ย่องละบัดนี้ย่องละ เสือย่อง เสือย่อง เสือย่องละบัดนี้
เสือย่อง
เสือแอบไปไส
บนหนึ่งเสือย่าง บนหนึ่งเสือย่องบ่ เสือย่อง
ย่างถอยหลังตัวเสือ
เสือย่าง ย่างบอกเลข
เสือย่อง
เสือบ่ทันเด้อนี่
คือยายเสือสินอนบ่ลุกเด้
ฟังเด้อเนาะ เอากระท่อมน้อยข่อยมานั่งเบิ่งหั่นประมาณนี้ เบิ่งข่อยสินั่ง เอาบักขมาทองข่อยมาเบิ่ง เสือสิง่อยงอนฟัง
เสียงสดภาพสด ไม่มีการตัดต่อ
เสือนั่งเก้าอี้เป็นอยู่บ่ปู่ โอ้
โอ้ เสือ
หักเด้อปู่
เออ เออ เออ
ฟัง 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 ฟังปู่
อยากได้แท้ๆ บ่น้อย
ได้
อยู่นี่ก็มีแต่ทองคำล่ะ มื้อนี้สิให้
ครับ
กระทะทองคำบ่มีหยังเด้อน้อยเด้อ กระทะทองคำก็คือศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นี่หยังสิมั่งสิมี ศูนย์อีหยังสิดีสิแม่น ไป มื้อนี้บ่อายเขาดอกน้อย
ครับผม
ฟังเด้อ
ครับ
ข้อยนี่คำว่าตาเซนี่มีดีอยู่ผู้หนึ่ง ในโขงกำเจียงนี่มีข้อยนั่นแม่นผู้เดียว
สาธุครับ
01
01
01
01
01
มาละได้หน่อย 01
มาละได้หน่อย
01 นี่อยู่เทิงตังนังนี่แหละเนาะ
01
บ่ได้อยู่ข้างลุ่มได้หน่อย
อยู่บนบ่
อยู่บนนะ
เปลี่ยนเท้าขึ้นได้บาทเกิน ขานี่เป็นขายันเด้
ครับ
เวลาข่อยแล่นนี่ข่อยสิยันข้างนี้ เสือเหลืองนี่ หันถืกไม้ง่วนอย่าเอิ้นเสือเหลืองเด้อ
ครับ
เอิ้นว่าราชสีห์เจ้าแล้ว
ราชสีห์
เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเฮือน
ครับ
เป็นญาณมุนีอำนาจวาสนาฤาษีชีพราหมณ์พู้นแล้ว ซี้ไม้ก็เป็นไม้ ซี้นกก็เป็นนก ซี้มนุษย์ให้เป็นพระเจ้าก็ยังได้ เพราะมันถืกหวยมีเงิน เพิ่นว่า เออ
ใช่อยู่
ได้แล้ว 01
01
กะกำกากำกะกำกา เพิ่นว่า
ครับ
กะกำกากำกะกำกา
ยังเนาะ กะกำกาเนาะเนาะ
กะกำกากำกะกำกา กะก็คือหยัง
เก้า
เก้า
กาก็คือหยัง
เก้า
เอ้ย อันใดก็มีแต่เก้ากับเก้าเนาะ หน่อยนะ ฮะ อันใดก็มีแต่เก้า มันสิเป็นอยู่บ่ 901109 นี่มันสิเป็นอยู่บ่น้อย หึ
เอาให้มันแน่นอนเด้อปู่เด้อ
มันสิเป็นอยู่บ่ ได้ 01 พอแอนยังสิว่ากะกำกา เก้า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  กะกำเก้า เก้ากำกำเก้า กะยังสิมาเว้าว่า 999 อยู่อีกอยู่บ่ มื้อนี้ล่ะ สิฮ้องให้เป็นเสียงสวรรค์
สาธุ
สิเรียฮ้องให้มันเป็นพญาแห่งฟ้าแห่งดิน
สาธุครับ
ให้มนุษย์นี่มันแล่นมากราบพญาตาเซ่เบิ่งก่อนนะ
เสียตา
เออ ดึกดึกได้ดำเพิ่นว่า
อย่างมันแม่นสั่นนะ
ดึกดึกได้ดำ
ได้ดำแล้ว
ผู้เฒ่าเว้ากัน เจ้าก็ฟังเอา ได้ดำดึงดึง ใจกสินาพญา จังได้ขี่ม้าบักกะจด แน่ ผู้เฒ่าสิแล่นย่องก็แล่นได้ อ้าว ฟังเสียงสวรรค์มื้อนี้ เว้าดีให้มันแม่น ฟังเด้อ มนุษย์โลกทั้งหลาย
ครับผม
เว้าคำแปล แผลเป็นพญาเจ้า หมู่เจ้าก็ฟังบ่ได้สับ
ครับ
ข้อยก็บ่มีหยัง เฝ้าให้มันคักๆ ให้มันได้เหนือได้ใต้ เมื่อได้
ครับผม
ข้างบน ข้อยก็ว่า 0 1
1 0 1
1 0
0
กะเก้ากำกับเก้ากำ มันเป็นอีหยัง เก้ากลับหัวขวมหัวหงายก็ใส่เอาเบิ่งเด้อหน่อย ได้ยินไป
016
บ่ทันได้ชัดเจนปานใดปู่
019
9 0 1
901
6 0 1
601
106
106
ได้ยินบ่
ได้ยินครับผม
ดึกดึกดำได้ดำ ดึกดึกกำดำ ก็มีแต่กำกับกำ มีแต่เก้ากับเก้า อ้าย ข้อยก็ว่าแล้วงวดนี้ ไป เบิ่งละหน่อย เอาหนังสือสี่พามขึ้นมาเบิ่ง
เพิ่นสิเขียนให้ล่ะ
สิเขียนให้
มีไหมจะเขียน
กระดาษค่ะ กระดาษ
กระดาษ
บ่ได้เตรียม อาจารย์เพิ่นมีหนังสือพราหมณ์อยู่ เอาให้ดีๆ เด้อปู่ เก้าอี้เพิ่นหักเด้อปู่ ผมบ่ได้เจ็บเลย
มาแห้งเนาะ วันนี้เนาะ
เอาปากกา
ดึกดึกได้ดำนี่ละ ให้
แน่ แนวเขียนล่ะ
กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์นะคะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
เอาโดเรมอนบ่มีแล้ว
กันเด้อค่ะเด้อ
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
มาหน่อยมา
901 109 นะคะ
มาหน่อยมา
แปลเด้อค่ะ คำปู่เว้านะคะเนาะ ปู่เว้าภาษาก็แปลนะคะเนาะ
มันสิดึกดำดื่นแล้ว
ดึกดื่นเลย
ภาพเสียงชัดบ่เนาะค่ะ ภาพเสียงชัดบ่เนาะ
อยู่ในรถครับ ลืมเอาลงมา
เลขอิหยังจะว่า
เลข 01
ชัดเจนครับ ขอบคุณค่ะ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
061 061 901
061
061 9
601 901
601 901 601 901 01 6 60
0
งวดเว้นงวดนะคะ
น้อย ได้ละเด้อน้อย เสียงสวรรค์จากชั้นฟ้าเทวดาได้หยุมมาลงให้ละละน้อย
ครับผม
เออ ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ
601 106 ได้ยินไปน้อย
ได้ยินครับ
หางเดียวตัวเดียวคอลอนี่ละน้อย
ค่ะ
สองโต้หรือยังปู่ สองโต้นี่
สองโต้ยังอีกละน้อย
ยังเหรอปู่
60 กับ 01 อ่ะ ถือผิด
เออ
สองโต้ด้วยนะ
สองโต้ใต้ตารางนะหมู่เจ้านั่นบ่
ครับผม
บ้า
ใต้ตาราง
ก็สิเขียนให้มันคักๆ มันก็น่าหน่อย
ครับ
จ้าเลยปู่
เอาจะๆ เลยครับผม
พญาตาขาเปนี่มีผู้เดียวเด้อ อยู่นี่เด้อ
เพชรยกขึ้นอีก
นะ
โอ้ ย่างหรอก
นะ
เก้าอี้แล้วนะบัดนี้
เป็นไงครับ อ่ะ เดี๋ยวสองตัวก่อน
บ่มีหยังดอก ผู้เดียว คอรออยู่นี่ล่ะ
01 แล้วก็ 60 แล้วก็ 01 นะครับ
วางไว้ก็ได้
อ่ะ วางไว้ทั้งนั้นเลย วางไว้ทั้งนั้น เดี๋ยวซูมเอา
เดี๋ยวก็กลมเอา
อ่ะ เดี๋ยวผุ่นสาม สองตัวละ เบิ่งสองตัวก่อน สองตัว สองตัว
ขอบคุณค่ะ คุณปานีที่แชร์ให้นะคะเนาะ ขอบคุณ
13 17
เออ หน่อยเอ้ย มันสิเป็นหมาสีหอกหรือหมาสีหน มันก็เป็นเทวดามื้อนี้ละน้อย
ครับ เสียงสวรรค์นะครับ
เสียงสวรรค์บ่มีหยังน้อยเอ้ย
ครับผม
13 อันปีนไปปีนมาก็มี 17 แค่นั้นละลูก
13 17
แค่นี้ละลูก
7 นะคะเนาะ
บ่ต้องกลับ บ่ต้องแอบน้อยเอ้ย อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมได้น้อย
ค่ะ
ครับ บ่ลืมดอกครับ
เอาให้มันกิน เอาให้มันแม่น เอาให้มันได้ เอาให้มันดี สามมีหยังสิมั่งสิมี ก็ 3 1 3 1 3 1 1 3 ได้ยินไปน้อย
ได้ยินแล้วค่ะ
เออ แม่ ไปโรงเรียนกะย่างม่วน อยู่เฮือนกะย่างได้ ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมานละน้อยเอ้ย
ให้เหยียบเอาสิ
ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่หมาน ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เด้อน้อยเด้อ นี่ สะอาดบ่น้อย เนี่ย
6
สะอาดบ่น้อย
01
601
601 ครับ
เออ
เดียวหางเดียวนี่แหละ
601 เม็ดเดียว
สายปู่ทางนี้บ่ทันเห็นอยู่ไหม
601 ครับ
601 นะครับ
อย่าลืมนะลูก 601 106 มีแค่นี้แหละน้อย เออ
601 106 เนาะ
06 ไป
ครับผม
ไปกลับ 601 106
สองหางขอรอแค่นี้ละลูก ตัว 16 นี่จะไปเอามัน
ครับ
เออ ให้ 06 แล้วยังว่า 901
601
ห้วย เอ๊ะ มนุษย์ ให้เท่านี้ก็ให้เท่านี้ตัว
ครับผม
ยังสิมีสร้อย มีแหวนอีก
601
จะบะ จะบะเชง จะบะ จะบะเลย
นี่ละคือโตจริงเสียงจริงเด้อลูก นี่ละ อ่ะ นี่ ได้ยินบ่น้อย
ได้ยินครับผม
เบิ่ง
1317 แล้วก็ 601 นะครับ 1317 แล้วก็ 601 นะครับ พิมพ์ด้วย พิมพ์ด้วยเด้อ พิมพ์ด้วยนะครับผม
เนี่ย
1317 แล้วก็ 601
เขียนให้พร้อมหน่อยเอ้ย
นะครับ
ตัวนี้เพิ่นอ่านว่าจังไดน้อย
ครับผม ล่างครับผม
เออ
ล่างครับ
ล่างก็คือล่าง
ครับ 1317
เออ บาดตัวนี้เพิ่นอ่านว่าจังไดน้อย เนี่ย
601 601 ครับ บนครับ
106 601 แค่นั้นละน้อย
ครับ
อ่านออกบ่บัดนี้อยู่กลางอยู่บ่น้อย
อ่านออกครับผม
ตอนนี้แบตแอดหมด
อ่านออกครับ 601 บน
ซื้อลาวก็ได้ค่ะ
ครับผม
601 บน ซื้อวันที่ 1 ตุลา
บนเป็นบน ล่างเป็นล่างครับ
เออ
สามตัว 601 เนาะ
601
1317
นะคะ 601 1317 นะคะเนาะ
หน่อยเอ้ย หน่อย เกิดมาคือมาโง่แท้หน่อยเอ้ย เออ
บ่ได้โง่ครับปู่ ปึกซื่อ
บ่
601 บน 1317 ล่าง
นี่ ได้บ่หน่อย จำเอาคัก
ๆ จำครับผม
เออ
01 กับ 06 บน ล่างก็คือ 13 กับ 17 ครับ
มีแค่นี้ละน้อย
มีแค่นี้ครับผม
มีแค่นี้ละน้อยเอ้ย บ่ต้องย้านอายเพิ่นดอก บ่ต้องย้านไผดอก มักของเฮาก็เอาของเฮานี่ละ ซื้อแล้วก็ขอให้ได้ทรัพย์ เออ ผู้ใดเอาไปอ่านไปขีดไปเขียน เป็นหนทาง เป็นแนวแม่น
<laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ